สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ลองนึกภาพแผนที่โลกที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ไอ้เส้นขีดๆแบ่งประเทศต่างๆ เนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ มันมาจากไหน ใครเป็นคนขีด และทำไมต้องเป็นเส้นแบบนี้ คือมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่ๆ ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากเอกสารที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งที่ผู้ฟังส่งมาให้เรา ชื่อว่า มรดกอาณานิคม โครงสร้างอำนาจและเส้นเขตแดน
สวัสดีค่ะ
ครับ เอกสารนี้พาเราไปสำรวจร่องรอยของยุคอาณานิคม ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ แต่มันยังส่งผลมาถึงโครงสร้างอำนาจ เศรษฐกิจ สังคมปัจจุบันเลย
ใช่ค่ะ การคุยวันนี้เหมือนเราจะมาแกะรอยกันนะคะว่าการตัดสินใจในอดีตเนี่ยมันยังฝังรากกำหนดทิศทางโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไงบ้าง มันซับซ้อนนะคะ แต่ก็น่าสนใจมากๆ ค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากเอกสารออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าไอ้โครงสร้างที่วางไว้แต่ก่อนเนี่ย มันยังส่งผลอะไรกับเราบ้าง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องเคลียร์คำศัพท์กันนิดนึงนะครับ เพราะได้ยินบ่อยมากสองคำนี้ จักรวรรดินิยมกับอาณานิคม เหมือนจะคล้ายกัน แต่จริงๆ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เอกสารอธิบายไว้ชัดนะคะ คือจักรวรรดินิยมหรือ imperialism เนี่ย ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ มันคือแนวคิดหรือนโยบายของชาติมหาอำนาจ ที่แบบว่าอยากจะขยายอำนาจ ขยายอิทธิพลออกไปเหนือดินแดนอื่น
อ๋อ เป็นแนวคิด เป็นนโยบาย
ใช่ค่ะ อาจจะขยายด้วยวิธีทางการเมือง การทหาร หรือเศรษฐกิจก็ได้หมดเลย มันคือความต้องการจะเป็นใหญ่อะค่ะ
ครับผม แล้วอาณานิคมล่ะครับ
ส่วนอาณานิคมหรือ colonialism อันนี้คือภาคปฏิบัติแล้วค่ะ เป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรมเลย คือการส่งคนเข้าไปยึดครองดินแดนอื่นโดยตรง ตั้งผู้ปกครอง ควบคุมทรัพยากร หาผลประโยชน์จากตรงนั้นเลย
เข้าไปยึดเลย ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ อาจจะอพยพคนจากประเทศแม่ไปอยู่ด้วยซ้ำ พูดง่ายๆ คืออาณานิคมเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้แนวคิดจักรวรรดินิยมมันเป็นจริงขึ้นมาค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้ในยุคล่าอาณานิคมที่บูมมากๆ เนี่ย ใครเป็นผู้เล่นหลักๆ บ้างครับในตอนนั้น
โอ้โห ถ้าตามเอกสารและประวัติศาสตร์ที่เราทราบกันก็หนีไม่พ้นชาติมหาอำนาจยุโรปเลยค่ะ ช่วงศตวรรษที่ 15 ถึง 20 นู่นเลย นำโดยอังกฤษที่เขาว่าพระอาทิตย์ไม่เคยตกดินนะคะ
ครับ ครับ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็มีฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส พวกนี้เป็นยุคบุกเบิกเลย แล้วก็มีเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมนี อิตาลี ตามมาทีหลังหน่อย แต่ก็คือแข่งขันกันดุเดือดมากค่ะ เพื่อแย่งดินแดนกันทั้งในเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเลย
แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจหลักๆ ครับ ที่ทำให้ทุ่มเทกันขนาดนั้น ดูเป็นเรื่องใหญ่ ต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก
เอกสารสรุปไว้ 3 ข้อหลักๆ น่าสนใจมากค่ะ ข้อแรกเลยชัดเจนสุดคือเรื่องเศรษฐกิจ
เงินเงินทองทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้ยุโรปต้องการวัตถุดิบแบบว่าเยอะมากแล้วก็ราคาถูกด้วย เช่น พวกแร่ ยาง ฝ้ายน้ำตาลมาป้อนโรงงาน
ต้องการวัตถุดิบ
ค่ะ แล้วก็ต้องการตลาดใหม่ๆ เพื่อระบายสินค้าที่ผลิตออกมาด้วย การมีอาณานิคมนี่คือตอบโจทย์หมดเลย เป็นทั้งแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็เป็นตลาดบังคับซื้อไปในตัว
ครับผม แล้วข้อ 2 นะครับ
ข้อ 2 คือการเมืองและอำนาจค่ะ การมีอาณานิคมเยอะๆ มันเหมือนเป็นการโชว์ power โชว์บารมีว่าชาติตัวเองยิ่งใหญ่แค่ไหน มันคือการแข่งขันกันในเวทีโลกเลยค่ะ
แข่งกันว่าใครเจ๋งกว่าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ด้วย เช่น ควบคุมเส้นทางการค้า หรือมีฐานทัพตามจุดสำคัญสำคัญ
เข้าใจครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายอันนี้จะซับซ้อนหน่อย แล้วก็มักถูกใช้เป็นข้ออ้าง คือความเชื่อเรื่องภารกิจ civilize หรือ civilizing mission
ภารกิจ Civilize
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่า ภาระของคนขาว คือเขาเชื่อว่า อารยธรรม วัฒนธรรม ศาสนา หรือเชื้อชาติของตัวเอง คนขาวยุโรปเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น
อืม
แล้วก็มองว่าคนพื้นเมืองในดินแดนอื่น แบบว่าป่าเถื่อน ล้าหลัง ก็เลยเป็นภารกิจอันประเสริฐที่จะต้องเข้าไปพัฒนาให้เขา civilize ขึ้นมา
ฟังดูดีนะครับ แต่
แต่บ่อยครั้งมันก็เป็นแค่ข้ออ้างสวยๆนะคะ เพื่อบังหน้าความต้องการจริง ๆ คือการยึดครองแล้วก็หาผลประโยชน์นั่นแหละค่ะ
โห ฟังแล้วมีทั้งเรื่องผลประโยชน์จริง ๆ กับเรื่องความเชื่อมาปนกันไปหมดเลยนะครับ ทีนี้พอเข้ายึดครองแล้ว เอกสารก็เจาะลึกเรื่องการขีดเส้นแบ่งโลก อันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเปลี่ยนชีวิตคนไปเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ตัวอย่างคลาสสิกที่เอกสารยกมาคือการประชุมเบอร์ลินปี 1884 ถึง 1885
การประชุมเบอร์ลิน
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้แทนจาก 14 ชาติ ส่วนใหญ่เป็นยุโรปนะคะ
ไม่มีตัวแทนจากแอฟริกาเลยแม้แต่คนเดียว
มานั่งคุยกันที่เบอร์ลิน
แล้วคุยอะไรกันครับ
คุยกันเรื่องกำหนดกฎกติกาในการเข้ายึดครองแอฟริกาค่ะ เพื่อไม่ให้พวกยุโรปทะเลาะกันเอง เหมือนเอากางแผนที่แอฟริกาแล้วก็แบ่งเค้กกันเลย ว่าใครจะได้ส่วนไหน
โหฟังดูเหมือนเอาชะตากรรมคนทั้งทวีปมาตัดสินกันโดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นเลย การประชุมนี้แทบจะไม่ได้มองเลยว่า ในแอฟริกา มีกลุ่มชาติพันธุ์ไหนอยู่ตรงไหน มีวัฒนธรรมยังไง เขตแดนเดิมเป็นแบบไหน ไม่สนเลยค่ะ
แล้วเขาสนอะไรครับ
สนแค่ว่าจะแบ่งทับทรัพยากร แบ่งดินแดนกันยังไงในหมู่ชาติยุโรปด้วยกันเองให้ลงตัว ผลที่ตามมาคือการขีดเส้นเขตแดนที่ตามอำเภอใจมากๆ
ตามอำเภอใจนี่คือยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อย
ก็คือเส้นที่ลากขึ้นมาใหม่เนี่ยหลายเส้นเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ เหมือนเอาไม้บรรทัดทาบแผนที่ หรือใช้แม่น้ำภูเขาเป็นแนวแบ่ง
ครับ
โดยไม่สนเลยว่าเส้นนั้นมันจะไปตัดผ่ากลางชุมชนเดียวกันทำให้คนภาษาเดียวกัน วัฒนธรรมเดียวกันกลายเป็นคนละประเทศไปเลย
โห
หรือกลับกันก็ไปรวบเอาคนที่เป็นศัตรูกัน หรือไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลย มาอยู่ในประเทศใหม่ที่สร้างขึ้นด้วยกันซะงั้น
นึกภาพตามแล้วปัญหาน่าจะตามมาเยอะเลยนะครับเนี่ย
เยอะมากค่ะ แล้วก็ยาวนานมากด้วย ลองดูแผนที่แอฟริกาวันนี้สิคะ หลายประเทศเส้นเขตแดงตรงแนวเลย ซึ่งเป็นมรดกจากการแบ่งเค้กครั้งนั้นล่ะค่ะ
ครับผม
ไอ้เส้นที่ขีดด้วยไม้บรรทัดพวกนี้แหละค่ะ กลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาเป็นชนวนความขัดแย้ง ทั้งเรื่องชาติพันธุ์ การเมือง แย่งทรัพยากร สงครามกลางเมืองในหลายประเทศที่ยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
แสดงว่าการขีดเส้นทางภูมิศาสตร์นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เอกสารยังพูดถึงการสร้างเส้นแบ่งอีกแบบที่มองไม่เห็น แต่กระทบแรงไม่แพ้กันคือการสร้างลำดับชั้นทางสังคม โดยเฉพาะเรื่องเชื้อชาติ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นอีกกลยุทธ์สำคัญเลย คือการสร้างลำดับชั้นทางเชื้อชาติ หรือ racial hierarchy เพื่อให้ควบคุมคนง่ายขึ้น
มันทำงานยังไงครับในทางปฏิบัติ
ก็คือเจ้าอาณานิคมที่ส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาว ก็จะวางตัวเองไว้บนสุดเลยค่ะ ใช้แนวคิดเรื่องความเหนือกว่าทางเชื้อชาติ หรือ racism เป็นเครื่องมือหลัก
ครับ
มีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างผู้ปกครองคนขาว กับผู้ถูกปกครองคนพื้นเมือง ให้สิทธิพิเศษคนขาวมากกว่า ทั้งเรื่องการศึกษา การทำงาน ที่ดิน กฎหมายหลายอย่างก็ออกมาเพื่อกดหรือจำกัดสิทธิคนพื้นเมือง
แล้วก็มีเรื่องแบ่งแยกแล้วปกครองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ divide and rule อันนี้ก็แยบยลมาก คือทำให้คนในพื้นที่ขัดแย้งกันเอง จะได้ปกครองง่ายๆ
ทำยังไงครับ
ก็อาจจะไปหนุนหลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งให้มีอำนาจเหนือกว่า หรือได้สิทธิพิเศษมากกว่ากลุ่มใหญ่ ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจอิจฉากัน แตกแยกกันเองในหมู่คนพื้นเมือง
อ๋อ ทำให้ตีกันเองจะได้ไม่มารวมหัวต่อต้านเจ้าอาณานิคม
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือบางทีก็สร้างชนชั้นปกครองท้องถิ่นขึ้นมาใหม่ที่แบบว่าภักดีต่อเจ้าอาณานิคม ใช้เป็นกลไกควบคุมคนส่วนใหญ่อีกทีทำให้ใช้กำลังคนจากเมืองแม่น้อยลงด้วยค่ะ
แล้วการวางโครงสร้างลำดับชั้นแบบนี้ มันส่งผลเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
โอ้โห กระทบทุกมิติเลยค่ะ ตั้งแต่ระบบการศึกษาที่เน้นสอนภาษา ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของเจ้าอาณานิคมทำให้ความรู้ท้องถิ่นถูกด้อยค่าไป
ครับ
ระบบกฎหมายก็อาจจะมี 2 มาตรฐาน หรือมีกฎหมายที่เลือกปฏิบัติ การเข้าถึงทรัพยากร ที่ดิน ทรัพย์สิน โอกาสทางเศรษฐกิจ ก็มักจะไปกระจุกอยู่กับเจ้าอาณานิคมและคนใกล้ชิด
มีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับ
ตัวอย่างที่ชัดและโหดร้ายที่สุดที่เอกสารยกมาก็คือนโยบายอพาร์ตไฮด์ในแอฟริกาใต้ค่ะ อันนั้นคือแบ่งแยกกดขี่คนผิวดำอย่างเป็นระบบ ถูกกฎหมายเลย ยาวนานหลายสิบปีมาก
ครับ เคยได้ยินครับ น่ากลัวมาก
หรือในแถบลาตินอเมริกา สเปนกับโปรตุเกสก็สร้างระบบวรรณะ หรือ Casta System ที่ซับซ้อนมาก แบ่งคนตามเชื้อชาติ การผสมสายเลือด กำหนดสถานะ สิทธิ โอกาสชัดเจนเลยค่ะ โครงสร้างความเหลื่อมล้ำพวกนี้มันฝังรากลึกมากนะคะ ไม่ได้หายไปง่ายๆ แม้ได้เอกราชแล้วก็ตาม
ซับซ้อนแล้วก็ฝังรากลึกกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ และทั้งหมดนี้มันเกี่ยวอะไรกับโลกปัจจุบัน เรื่องมันก็นานมาแล้วทำไมเรายังต้องสนใจมรดกอาณานิคมพวกนี้อยู่ครับ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกผลกระทบมันไม่ได้จบไปพร้อมกับยุคอาณานิคม แต่มันยังอยู่ ยังส่งผลชัดเจน อย่างน้อย 3 ด้านหลักๆ ที่เอกสารเน้นนะคะ ด้านแรกคือความขัดแย้งและเสถียรภาพทางการเมืองค่ะ อย่างที่พูดเรื่องขีดเส้นเขตแดนไป ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ สงครามกลางเมือง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ข้อพิพาทดินแดน หลายที่ในโลกทุกวันนี้ รากมันย้อนไปถึงยุคอาณานิคมได้เลยค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับที่เห็นภาพชัด
เอกสารชี้ไปที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาปี 1994 ความขัดแย้งระหว่างฮูตูกับทุตสิเนี่ยมันถูกทำให้รุนแรงขึ้นมากจากนโยบายของเบลเยียม ที่เคยให้สิทธิพิเศษชาวทุตสิซึ่งเป็นกลุ่มน้อย เหนือชาวฮูตูที่เป็นกลุ่มใหญ่ พอเบลเยียมออกไป เชื้อที่เพาะไว้ก็ระเบิดออกมาเลยค่ะ
โอ้น่าเศร้ามากครับ
หรือความขัดแย้งในซูดานกับซูดานใต้ ก็มาจากเส้นแบ่งเขตแดนของอังกฤษที่ไม่สนชาติพันธุ์ และการบริหารที่ต่างกันระหว่างเหนือกับใต้ ปัญหาแคชเมียร์ระหว่างอินเดียปากีสถาน ก็เป็นผลโดยตรงจากการแบ่งแยกอินเดียแบบเร่งรีบของอังกฤษก่อนให้เอกราชเหมือนกันค่ะ ยังขัดแย้งกันถึงทุกวันนี้เลย
เห็นภาพเลยครับว่าอดีตมันยังส่งผลจริง ๆ แล้วด้านอื่นล่ะครับ นอกจากความขัดแย้ง
ด้านที่ 2 คือเศรษฐกิจค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่มาก อดีตอาณานิคมหลายประเทศถึงจะได้เอกราชทางการเมือง แต่โครงสร้างเศรษฐกิจยังติดกับดักที่เรียกว่า การพึ่งพาเชิงโครงสร้าง หรือ structural dependency
การพึ่งพาเชิงโครงสร้าง หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่า โครงสร้างเศรษฐกิจที่ถูกวางไว้แต่เดิม ที่เน้นผลิตสินค้าขั้นปฐมไม่กี่อย่าง เช่น สินค้าเกษตร แร่ธาตุส่งออกไปให้ประเทศแม่ มันยังเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ
อ๋อ คือเน้นส่งออกวัตถุดิบ
ใช่ค่ะทำให้พัฒนาอุตสาหกรรมหรือบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงๆได้ยาก ก็ยังต้องพึ่งการส่งออกวัตถุดิบราคาถูก แล้วก็นำเข้าสินค้าสำเร็จรูปราคาแพงจากประเทศพัฒนาแล้ว ซึ่งหลายประเทศก็คืออดีตเจ้าอาณานิคมนั่นแหละค่ะ มันก็เสียเปรียบทางการค้าอยู่เรื่อยๆ
เหมือนยังต้องพึ่งเขาอยู่ไกล
ถูกค่ะ อาจจะต้องพึ่งเงินช่วยเหลือเงินกู้ ซึ่งก็มักจะมีเงื่อนไขตามมาอีก มันเป็นเหมือนวงจรที่ทำให้หลุดจากการพึ่งพาทางเศรษฐกิจได้ยากจริง ๆ ค่ะ เหมือนเศรษฐกิจยืนขาเดียว ถ้าสินค้าเกษตรราคาตก หรือตลาดโลกผันผวนก็แย่เลย
ชัดเจนมากครับ เหมือนได้เอกราชแต่ชื่อแต่เศรษฐกิจยังไม่เป็นอิสระเท่าไหร่ แล้วด้านที่ 3 ล่ะครับ
ด้านที่ 3 คือ วัฒนธรรม ภาษาและอัตลักษณ์ค่ะ อันนี้เห็นได้ชัดเลย ลองสังเกตดูสิคะ หลายประเทศทั่วโลกที่เป็นอดีตอาณานิคม ภาษาของเจ้าอาณานิคมเดิมอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส ยังเป็นภาษาราชการหรือภาษาหลักในการศึกษาธุรกิจสื่ออยู่เลย
ใช่ครับ อันนี้เห็นบ่อยมากจริง
ถูกลดความสำคัญลง ถูกมองว่าไม่ทันสมัย ไม่สากล บางภาษาถึงขั้นเสี่ยงจะหายไปเลย เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ได้ใช้ หรือไม่เห็นค่าเท่าภาษาของอดีตเจ้าอาณานิคม
อืม จริงด้วยนะครับ
นอกจากภาษาก็มีอิทธิพลวัฒนธรรมอื่นๆนี่ค่ะ เช่น ระบบการศึกษาแบบตะวันตก ค่านิยม สังคม ศิลปะ สถาปัตยกรรม ศาสนา มันซึมลึกอยู่ในวิถีชีวิต บางทีก็ทำให้เกิดความขัดแย้งในใจเรื่องอัตลักษณ์ หรือรู้สึกแปลกแยกจากรากเหง้าตัวเองได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันแทรกซึมไปในแทบทุกมิติเลยจริง ๆ พอพูดถึงปัจจุบันแบบนี้ เอกสารก็ชี้ให้เห็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจด้วยนะครับ คือกระแสการทบทวน ตั้งคำถามหรือท้าทายประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคมที่มากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญมากช่วงหลังๆ เราจะเห็นข่าวการเคลื่อนไหวของภาคประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ ในหลายประเทศเลย ที่ออกมาเรียกร้องให้มีการชำระประวัติศาสตร์ หรือ decolonizing history กันมากขึ้น
อ๋อ การรื้ออนุสาวรีย์นี่เอง
ค่ะ หรือการเปลี่ยนชื่อถนน สถานที่สถาบัน ที่เคยตั้งตามชื่อคนหรือเหตุการณ์ยุคอาณานิคมก็มีให้เห็นค่ะ
เหมือนพยายามมองประวัติศาสตร์จากมุมของคนที่เคยถูกกดขี่บ้าง
ถูกต้องค่ะ คือพยายามเข้าใจอดีตให้รอบด้านขึ้น ไม่ใช่ฟังแค่เรื่องเล่าฝั่งผู้ชนะอย่างเดียว นอกจากนี้ยังมีข้อเรียกร้องที่ไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ เช่นการเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายหรือ reparations ให้กับลูกหลานทาสหรือชนพื้นเมืองที่ได้รับผลกระทบรุนแรง
อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ซับซ้อนน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ ซับซ้อนและยังถกเถียงกันเยอะว่าควรทำยังไง ใครรับผิดชอบจะคำนวณความเสียหายยังไง แล้วก็มีความพยายามในการฟื้นฟูอัตลักษณ์ ภาษาวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองที่เคยถูกกดทับด้วยค่ะ มีการรื้อฟื้นภาษา จัดการเรียนการสอนวัฒนธรรมเดิม สร้างความภูมิใจในรากเหง้ากันใหม่
ฟังดูเหมือนเป็นการต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่เคยถูกทำให้เงียบไปนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าคนปัจจุบันเริ่มตระหนักมากขึ้น ถึงร่องรอยของอาณานิคมที่ยังฝังอยู่ในโครงสร้างต่างๆ รอบตัวเรา ทั้งความเหลื่อมล้ำ อคติ ความไม่เท่าเทียม แล้วก็กล้าที่จะตั้งคำถามท้าทายสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้จากเอกสารมรดกอาณานิคม โครงสร้างอำนาจและเส้นเขตแดน ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นมันไม่ใช่แค่อดีตจริง ๆ แต่มันเป็นเหมือนรากฐานที่มองไม่เห็น ที่ยังค้ำจุนหล่อหลอมสังคม การเมือง เศรษฐกิจ วิธีคิดของเราในปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่น่าสนใจหรืออาจจะน่ากลัวนิดๆ ก็คือ โครงสร้างพวกนี้มันทำงานแบบซับซ้อนแนบเนียนมากนะคะ บางทีมันแฝงอยู่ในความเหลื่อมล้ำที่เราอาจจะชินชา หรือมองข้ามไป หรืออยู่ในความขัดแย้งที่เราอาจโทษปัจจัยอื่น จนลืมมองย้อนไปถึงรากมันจริงๆ
ครับผม
การที่เรามาคุยกันทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมันแบบวันนี้ ก็เลยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ค่ะ ในการจะเริ่มมองเห็นปัญหาให้ชัดขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การหาทางแก้ไขต่อไป
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังได้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ ในเมื่อเราพอจะเห็นภาพแล้วว่า ทั้งเส้นเขตแดน โครงสร้างอำนาจ หรือแม้แต่ระบบคุณค่าบางอย่าง มันถูกสร้างขึ้นจากอำนาจภายนอกในอดีต เพื่อประโยชน์ของคนบางกลุ่ม คำถามก็คือ แล้วเราในฐานะคนปัจจุบันเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง เราจะก้าวข้าม จัดการ ท้าทาย หรือสร้างมรดกเหล่านี้ เพื่อนำไปสู่อนาคตที่มันเท่าเทียม เป็นธรรม และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้อย่างแท้จริงมากขึ้นกว่าเดิม ได้อย่างไรบ้าง ก็เป็นคำถามใหญ่ที่คงไม่มีคำตอบง่ายๆ นะครับ